ทำไมพิธีกรไม่มายืนตรงนี้ล่ะครับ
จิตใจต่ำ
เอ็นแต่พวกคุณดูกันว่ามันมีอะไรดี
มันต้องไปดู
ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรดูไปก็คิดถึงเมียก็แค่นั้น ไม่ได้คิดถึงใครเลย
ไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอาเพราะลูกเต้ากำลังจะแต่งงานลูกสาวกำลังจะแต่งงาน
อะไรเนี่ย
ลูกแต่งวันไหนนะ
แต่งวันที่20
พฤศจิกาเอาลูกผัวฝรั่งเข้ามาป่ะ
เลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว
คือตอนนี้งงไปหมดแล้วว่าที่ทำมาเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่มันซ่อนอยู่หรือว่าเรื่องงานกันแน่
เชียงลงเชียงรายก็อำกัน
ไม่มีจริง
ไม่มี
ทุกอย่างเพื่องาน
ไม่อย่างแฟน
ไม่จบ
แฟนน้องเอ็มฝรั่งเนี่ยนี่อำแต่ไอเชียงรายนี่จริง
แข่งนี่แหละครับสนามแข่งสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ก็พูดคำอุทานก่อนนะ
ค่ะ
คำอุทานต้องมีอุทานเอาไว้ให้ได้นะเราแข่งการอุทานตามด้วยสระ อ้าวเอียนั่นเองต่างคนต่างพูดแล้วก็สลับไปเรื่อยๆเลยครับพร้อมไหมครับคุณหม่ำพร้อมอยู่แล้วนะ
รอ
คนมีไฟอ่ะเป็นพิธีกรเป็นผู้แข่งขันทำทุกอย่างเลยพร้อมนะฮะ2 นาทีนะครับพร้อมมาได้เลยนะฮะทยอยมาเลยนะครับพร้อมไป
เอ้าไปไหนมาเฮีย
ได้ไหม
ไปไหนมาเฮีย
ไม่ได้ที่ฐานนะ
มันถาม
อ้าว
เฮ้ย
ไม่ได้
อะไรกันวะเนี่ยเฮีย
อะไรกันวะนี่เฮีย อันนี้ได้อุทาน
ได้โอเควางมาแล้วครับไปครับต่อครับมาครับ
เฮ้ยใส่เกียร์
อะไร
ใส่เกียร์
ใส่เกียร์เสียใจเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ดีครับไม่ดีครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับต่อให้ต่อ มาเลยครับมาเลยครับ แม่ก็ไม่เตรียมมาให้ดี
เฮ้ยไม่ได้นอนแล้วอ่อนเพลีย
เฮียได้ครับ
มาเลยครับมาเลยครับแล้วครับ
อุตะ วาย ไม่เห็นเมีย
ได้ปะ
ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวไม่ได้ครับไม่ได้ครับมาครับมาครับมาครับ
โอ๊ยบอกตรงๆว่าชอบถักเปียค่ะ
ได้เลยได้ยังไงแยกเลยครับแยกแล้วแต่ใครจะมาก่อนได้หมดเลยครับ
เฮ้ยซื้อไอติมลืมเลีย
ไม่ได้นะ
อุทานหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน แล้วคุณจะซื้อมาทำไม
แล้วไงซื้อมาจนถือไว้เนี่ยดูอะไรมันเพลินเนี่ยมันละลายอุ้ยตายแล้ว เลือตายแล้วลืมเลีย
ไม่ได้ไม่มีเหตุผล
ใช่ครับ
คืออะไรนะคุณเท่ง
ผมประท้วงกรรมการครับ
เดี๋ยวให้ไหมครับให้
ประท้วงเรื่องอะไร
ถามจริงเลย
ผมไม่ให้ไง
เฮ้ยทีมผมอะคุณไม่ชอบอะไรเป็นส่วนตัวหรือเปล่า
คนเราถือไอติมอยู่กับมือเย็นน่ะคุณจะลืมได้ไงลืมเรียนได้ยังไง
ก็ไม่ได้ถือไอติมนี้ถือก้านมึงเชื่อมาไหมเนี่ย
ใช้ความรุนแรงต้องใบเหลืองใบเหลืองใบเหลือง
ผมถือก้านผมถือก้าน
เป็นไปไม่ได้
ยอมละยอมละ
ยอมครับยอมครับงั้นเวลาเดินต่อนะเพราะตอน challenge นี่เวลาหยุดไปนะฮะ
ครับผม
เดินต่อครับ
เอ้าเฮ้ยทำอะไรกันเนาะฟัดกันนัวเนียเชียว
ผ่านได้
ได้เลยเหรอ ได้เหรอ
ตกใจไงไปเจอไง
ไปเลยครับมาเลยครับใครมาก่อนได้ก่อนครับ
โอ้ยเมื่อคืนนอนไม่ได้หลับเลยตื่นมางัวเงีย
ได้
อันนี้เป็นบทให้ใครอ่ะ เอาผมถามก่อนคุณอุทานอะไรบ่นอะไร ตื่นมางงเงียคนเราตื่นมาพูดกับตัวเองหรือว่าไง
เออ
ได้ไหมฮะ
มันไม่น่าได้อะมันตื่นมาพูดกับตัวเองใครพูดกับตัวเอง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เฮียใกล้ปีใหม่แล้ว Happy New Year
ได้
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับมาแล้วครับใครมาก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนนะครับ อุทาน
อุ้ย นั่นตัวอะไรอ่ะ เหมือนเกียร์
แปลว่าอะไร
มันคืออะไรเหมือนเกียร์เฮ้ยเฮียหมู
ไม่รู้
โอ้ยมาใครมาก่อนเซ็
ไปไม่ได้ว่ารถเสีย
อ๋ออุทานเนี่ยไปไม่ได้รถเสียไป
ไปนะครับใครมาก่อนได้นะครับ
โอ้ยควันเหมือน
หมดเวลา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 
1 2 3 4 5 6 6ลูก
6ลูก
6ลูกขอบคุณเฮีย
อันนี้ได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับเฮีย
ได้อีกลูกหนึ่ง
เอาได้ลูกครับ
โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็น7อ่ะ
ขอบคุณ
อุทานไงเพราะนับ1 2 3 4 5 6
โอ้ยขอบคุณครับเฮีย
ตกใจอุทานได้อีกลูกหนึ่ง
ยังไงก็ต้องมานับทุกทั้งสองฝั่งนะครับ
แหม เดินจากตรงนู้นมาตรงเนี้ยเฮ้ยเพลีย
ได้ไหมฮะ
แค่นี้เหรอเพลีย
อะไรนะวัน
เขาเดินจากนี่ไปนี่เพลีย มึงไม่ต้องทำอะไรแล้วเท่ง พักผ่อนเยอะสิอะไรแค่นี้เพลียมันไม่ใช่อ่ะ
เอาไม่มีนะครับ
ไม่มีคือไม่ได้ไง
ไม่ได้นะฮะ
คะแนนเป็นเสียไปเลย
สองครั้งนะนี่ครั้งแรกนะครับสีชมพูได้ไปก่อนนะฮะหนึ่ง
เอาเฮ้ย อดตายแล้ว นึกว่าคนที่ไหนนี่ที่แท้คนพะเยา
ได้
เอาเจออีกคนหนึ่งแล้วแหม ที่แท้คนฆ่าเสา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เองเลยนะ
พะเยาคนรู้จัก
โอ้ มีแต่น้ำปลาหวาน ดันไม่มีสะเดา
อย่างนี้ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ๊ยไม่หิวข้าวหิวซาลาเปา
ผ่าน
โอ้ยโอ้ยงูแมวเสา
อะไรอ่ะ
โคตรกับงู
ตกใจไงเห็นงูไง
ผมไม่ให้ผ่าน
อย่าไปนับเลยนับไม่ถ้วนเลยเนี่ย
เขาไม่ยอมนับฮะกรรมการ
ต้องนับครับผมไม่นับได้ไงฮะ ต้องนับครับผมไม่นับใช่ไหม
ไม่นับฮะ
ไม่นับครับ
ใบเหลือง โอ้โดนนอกเกมด้วย
นี่คุณเล่นกีฬาไม่ได้หรอก คุณทำอะไรไม่คุณทำอะไรเกี่ยวกับที่มีกรรมการไม่ได้
มีได้
คุณไม่เชื่อถือ
มีได้แต่กรรมการต้องไม่ใช่มึง
เถียงกรรมการ
เถียง
เถียงกรรมการเถียงกรรมการ
ดูถูกกรรมการ เพราะถ้าผมไม่ดีจริงเขาไม่ให้เป็นกรรมการตัดสินแต่คุณพูดว่าไม่ใช่มึง เอาไปแดงไปเลยฮะ
โอ้ ออกจากสนามเลย
คะแนนตัดกี่แต้ม
ตัด2แต้มนะฮะ
นับเลยครับ
2แต้ม
สองลูกพอดี
ตัด2แต้ม
คำเดียวตัดสองไม่ได้แต้มเลย
แต้ม
นับเลยครับนับเลยครับ
ตัด2แต้มเอามาเพิ่มให้ได้อีก2แต้มฮะ
ไปเพิ่มเลยครับไปด้วยเลยครับไปด้วยนะครับไปเพิ่มนะครับ
ครับ
ขาดลอย
ครั้งที่1ได้ไปแล้วครั้งที่2ก็เป็นสีชมพู
ผมขอเจอสีเงินได้ไหม
ได้ครับตอนนี้เพราะยังไงต้องเจอกันหมดทีมมา2ครั้งอยู่แล้วครับเจอกัน2ครั้งนะนี่เป็นครั้งแรกนะฮะน้ำเงินกับสีส้มนะครับ อุทาน ให้เป็นรูปประโยคที่ลงด้วยสระอย่างนี้ให้เยอะๆจะได้คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพูดอุทานตามด้วยประโยคที่จบด้วยเสียงสระอ้ำยกตัวอย่าง ตัวอย่างนะตัวอย่างเฮ้ย ไปทำอะไรมาผิวถึงคล้ำได้ไหมกรรมการ
ได้ครับ
ได้ครับต่อมานะครับอุ้ยผู้ชายหุ่นล่ำได้นะได้โอเคนะฮะ
พร้อมนะ
พร้อม
โอ้ย อะไรอีกอะ อ้าวเชิญครับ
โอ้ยเด็กหัวขมำ
ได้ไหมครับ
ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับโอ้ยได้ครับเอาละครับเอาละครับได้แล้วครับ อุทานอุทาน
เฮ้ย มันมีน้องนี่หว่าเต้าหน้าหม่ำ
ได้ไหมครับ
บางเดี๋ยวก่อน บางคนเขาไม่ชอบกิน มึงจะไปเหมาตัวเองว่ามันน่ากินอันนี้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้เลยไม่ให้เลย
ไม่ได้ครับ
บางทีไม่ชอบคนไม่ชอบกินบะหมี่ก็มีจะไปเข้าข้างตัวเองบางทีเขาไม่ชอบกินบะหมี่ไม่ชอบกินเกี๊ยว
นี่กรรมการใช่ไหม
กรรมการนี่พูดอย่างนั้น
ลองคิดดูดีก่อนว่าได้
ไม่กินไม่กินกินแล้วแต่เขาไม่กินก็หลอก
อุทาน
ว้าย อยากกินมะม่วงทำไมเราได้ละกรรม
ใช่ไหมครับ
ได้
ได้ครับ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 มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห วันก่อนแปลกมากไปเชียงรายแต่ว่าโดนเรียกไอ้บะหำ
อะไร
โดนเรียกไอ้หำ
อธิบายอธิบายอธิบาย
ไปภาคเหนือแต่ว่าโดนเรียกว่าไอ้บะหำ
มึงไปทำไมเชียงราย แล้วเขาจะเรียกทำไมบะหำเรียกทำไมเขาไม่ใช่คนอีสานไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 ครับน้ำมันครับ
ได้เลยได้ได้ได้
ได้ได้ ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
เฮ้ย ตกกันให้ร้านบะหมี่โหน่งเฮ้ยหน้าขำ
เฮ้ย
ได้
พูดเปี้ยนน่ะ
เขามีแต่คนสงสาร มึงตกไปขำเขาแทนที่พักให้โรงพยาบาลโอ้ยโหดเหี้ยม ลูกค้าแท้
เออลูกค้าแท้ๆ
ว้าย ร้านบะหมี่โหน่งสงสัยจะเจ๊งเอ้ยขำว่ะ
นี่ได้
อันนี้มัน
นี่ได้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 คนเจ๊งคนเจ๊งจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเมื่อคืนไม่ได้นอนมาใช่ไหมตายอย่างกับถ้
ฮะ
ตายอย่างอะไรนะ
ำถ้ำ
ตายอย่างกระถ้ มาแปลให้กูหน่อยสิ
คืออะไรเมา
ตาแบบขอบตาดำอย่างเงี้ยครับ
เหมือนถ้ำ
ตาเหมือนถ้ำอย่างเงี้ย
ดำเหมือนขอบถ้ำ กูก็ไม่ให้ผ่านเหมือนกัน
โอ้ย
เฮ้ยหาชะอำ
อะไร
ได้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 
คนไม่เคยเจอทะเลไงเอ้าเฮ้ยหาดชะอำนี่หว่า
อ๋อมีเหตุผล
เอ้าเฮ้ย
ไม่เอาเอาใหม่ไปคิดใหม่คิดใหม่
ยังไม่พูดเลย เฮ้ย เฮ้ยอ้าวคนไหนวะเมียหม่ำ
ให้
ให้แล้ว
เดี๋ยวเขาจะเฉลยต่อไป
ฟังครับอุทาน
เฮ้ยส้มตำ
ได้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 โอเคไหมไม่มีประท้วงอะไรนะ
นับเลย1 2
2
4
6
6
6นับตรงนู้นครับ
1
1ค่ะ
ไม่ ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง โอ้ยฉันเจ็บขาโอเคไหมกรรมการ
โอเค
ได้นะครับหรือตายจริงลืมซื้อบะหมี่โหน่งมา
นี่ได้ไม่กินก็ไม่เป็นไร
แต่ลืมซื้อมาอันนี้ได้หมด โอเค เดี๋ยวเอาอย่าง
ไม่
มันไม่มั่นใจอ่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เอ้าไป
โอ๊ยเจ็บตา
เฮ้ย ดีเจ็บโอ๊ยเจ็บตาได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เฮ้ย พูดอะไรกันนักหนาบะหมี่โหน่งน้ำซุปหัวหมา
ก็มันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว ก็มันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วมึงมาพูดทำไม
ไม่ให้ผ่าน
ไม่ผ่านอยู่แล้ว มันเป็นน้ำซุปหัวหมาอยู่แล้ว
เขาโวยวายไง
โอ้ยอยากกินต้มยำปลา
หิวได้อย่าหิวไปกิน ได้
เฮ้ยนั่นปากกา
ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวก่อนมึงตกใจปากกา ฮะ
ต้องมาเอาเหตุผลเอาเหตุผล
เหตุผลคืออะไรคืออะไร
เห็นปากกา
แล้วไปตกใจทำไมกูทานทำไม
อยากซื้ออยากได้
ให้
เชิญครับ
เฮ้ย เงินกูไปไหนวะเนี่ยเอ๊ะใครขโมยเงินกูเอาคืนมา
มึงไม่เคยพกตังค์ไงน้อง น้องไม่เคยพกตังค์
ไม่ได้
ไม่ได้ดิ
ว้าย ตื่นสายสายลืมดูนาฬิกา
อันนี้ได้
ต่อเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เล่นไปกี่คำเนี่ย
สองคำ
สองคำ
ฮะ
เอาเขาใส่กะทิเท่าไหร่อ่ะ
ใส่กะทิละลูก
พี่ลูกตายผิดตำตา
อ้าว โดนปรับแพ้
ชนะเลย
ชนะเลย
แปลว่าอะไรฮะนี่แปลว่าอะไร
นี่ขี้โกง
คือ
โกงไง
โกงนี่โกง
พูดเลย
แล้วยังไง
โมคะ
คือ
แพ้ไปเลย
แพ้เลยแพ้เลย
แพ้ไปเลย